มานี่มา เอานิ้วมาพี่อามา
ตรงนี้ก็ได้
เยี่ยม
ให้นิวหนีบอันหนึ่งแล้ว
<laughs> พี่อาร์มให้โอเค
ให้นิวถือแล้วให้นิวป้อนหน่อย ให้นิวป้อนหน่อยเร็ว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  ให้นิวป้อนหน่อย
ให้นิวให้นิวนี่อีกตรงนี้นี่
เอาพี่หนีบให้นิวหน่อย
นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ
<laughs> เลย นิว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 จะเอาอีกนั่นน่ะ
หน่อย จับตรงนี้นะ อดไว้อดไว้
นิวไปนิวไปถือไป
นิ้วป้อน
เอาหล่นแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่โอ้ลูก
แล้ว
เร็ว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 
<laughs>
เอาหล่นอีกแล้วเอานิ้วจับดีๆสิ
ป้าหยิบไปน้องมันจับไม่เป็นหรอก
หนีไปได้
เออ พี่อาร์ม พี่อาร์มอย่าไปหลอกมันดิ
นี่นี่นี่นิ้วให้
โอเค
เก่ง
โอเค โอเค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 
ไม่เอาแล้ว นิ้วไม่เอา
เอาให้มันเลยให้มันเลย
หืม
ก็เอาอีกก็หามันดิ